ส่อแววล่มซะแล้วนะครับ เพราะมีข้อมูลหลุดออกมาจากต่างประเทศ และก็แชร์ต่อๆกันมาตามกลุ่ม spoil ต่างๆที่เกี่ยวกับหนัง พร้อมมีการลงรายละเอียดไว้ว่า Captain Marvel ภาคสอง เป็นหนึ่งในหนังที่มีการจองตั๋วน้อยที่สุดในประวัติศาสตร์ของ เอ็ม ซี ยู Ant-Man ภาคสามที่ว่าไม่สนุกเนี่ย ก็ยังมีคนจองไปเยอะในระดับหนึ่งนะครับ แต่ภาคสองน้อยมาก แถมมีการเปรยๆออกมาอีกว่า นักรีวิวบางคนที่ได้ไปชมหนังมาแล้วเนี่ย ให้คะแนนในภาคนี้คือ ห่วยกว่า Ant-Man ภาคสามอีก ตอนผมไปนั่งอ่านข่าวหลุดพวกนี้นะครับ ก็ไม่ค่อยแปลกใจสักเท่าไหร่ และคิดว่ามันก็อาจจะมีโอกาสเป็นไปได้ ฉะนั้นผมเองก็เลยอยากจะหยิบยกข้อมูลที่ผมเนี่ยนั่งอ่านข่าวเกี่ยวกับหนัง Captain Marvel มาก่อนหน้านี้ มาพูดให้ฟังแล้วกันนะครับว่าเหตุใดที่ทำให้หนัง Captain Marvel ภาคสอง มันส่อแววล่มและดูเหมือนจะเจ๊งสำหรับเฟสล่าสุดของ เอ็ม ซี ยู ในครั้งนี้ เปิดกันด้วยประเด็นแรกแบบหนักหน่วงเลยแล้วกันนะครับ เพราะข่าวลือเมื่อช่วงต้นปี สองพันยี่สิบสาม เนี่ยมีการลงรายละเอียดไว้ว่าตอนนี้นะครับทางดิสนีย์และก็ เอ็ม ซี ยู เนี่ย พยายามจะดันมิสมาเวลให้มารับบทแทนที่นิกฟิวรี่ในการคัดเลือกทีม อเวนเจอร์ นะครับผม ทีมใหม่เพื่อขึ้นมาสู้กับแคง ว้าว โอ้ ว้าว เดี๋ยวนะ มิสมาเวล ให้ตัวละครมิสมาเวล โอเค ผมไม่รู้แหละว่าใน comic เนี่ย <laughs> มิสมาเวลไปเคยรับบทแบบนี้หรือเปล่า แต่ถามจริง คือมีใครอินกับมิสมาเวลมั่งอะคือผมเคยพูดไปครั้งหนึ่งแล้วว่า ทุกคนเนี่ยไปนั่งดูมิสมาเวลเพราะว่าจะได้เห็นอะไรใหม่ๆ แต่สิ่งที่ได้เนี่ยก็คือเรื่องศาสนากับเรื่องครอบครัวที่มันโคตรจะจำเจ จนถึงขั้นที่การเดียนภาคสามต้องออกมาสอนมวยว่า ถ้ามึงจะทำหนังเกี่ยวกับครอบครัว ความเชื่อให้คนดูมันสนุกไปด้วยเนี่ยมันต้องทำยังไง ซึ่งแน่นอนมิสมาเวลแม่งไม่ได้ครึ่งนั่นเลย แล้วพอมีคนรีวิวว่าไม่ชอบแม่งก็จะบอกว่าก็พวกมึงเหยียดศาสนาไง เห็นน้องเขาเป็นพวกผิวสีก็เลยไม่ชอบไง ไม่ได้เกี่ยวเลย หนังแม่งแบบซีรีส์คือโอ้ย ถามจริง และยิ่งข่าวลือแบบนี้ออกมาว่ามิสมาเวล จะมารับบทแทนที่นิกฟิวรี่ ก็คือง่ายๆก็เป็นหัวหอก ของทีมนั่นแหละ เพราะนิกฟิวรี่เนี่ยก็จะเป็นคนคัดทีมตั้งแต่เฟสหนึ่ง สอง สามมาใช่ไหม เป็นคนคัดทีมอย่างกัปตันอเมริกา ไอรอนแมน เดอะฮัก แบล็กวิโดว์ แล้วก็ฮอคอาย อ่ะประมาณนี้ แต่พอเป็นข่าวมิสมาเวล คือมันฟังแล้วเรารู้สึกว่าไม่ตื่นเต้นเนี่ย ถึงแม้ว่า จะแถด้วยเชิงประมาณแบบ ที่เลือกเป็นมิสมาเวลรับบทแทนนิกฟิวรี่ในเวอร์ชั่นหนังเนี่ย เพราะว่ามิสมาเวลนั้นเป็นพวกติ่งฮีโร่อยู่แล้ว ก็เลยจะเข้าใจความสำคัญของฮีโร่มากกว่าเอาโอเค แล้วทำไมต้อง อันนี้มุมมองผมนะ คือ ในเมื่อเฟสหนึ่ง สอง สาม การจะให้เห็นว่าฮีโร่ตัวไหนมันสำคัญ ก็แค่แสดงมันออกมา ก็แค่นั้นก็ได้นี่ ทำไมต้องมาเป็นมิส marvel อ่ะ คืออะไรก็ต้องเป็นมิส marvel อย่างเหมือนกัปตันอเมริกาเนี่ย เอ้ยไม่กัปตัน marvel ภาคสองเนี่ยก็อืม ว้าว อันนี้ก็คือเป็นประเด็นแรกที่หลุดออกมานะ ประเด็นที่สองจากข่าวที่หลุดออกมาเกี่ยวกับหนังของกัปตัน marvel ภาคสอง มีการเปรยๆออกมาว่าใครที่คาดหวังให้กัปตัน marvel ได้โชว์พลังหรือสเกลแบบเต็มที่เนี่ย ในภาคนี้ มีน้อยมาก น้อยจนแทบนับได้เลย อันนี้ตามข่าวที่หลุดออกมานะ เพราะเหมือนกับว่าหนังภาคสองนี้จะเน้นไปที่การโฟกัสของโมนิก้าจากซีรีส์วันด้าวิชั่น แล้วก็มิส marvel แล้วก็ตัวกัปตัน marvel ใช่ สามคนนี้ ฉะนั้นถ้าเกิดว่าใครจะคาดหวังให้กัปตัน marvel พุ่งทะยานขึ้นฟ้า ไปบินถล่มศัตรูเหมือนตอน Avenger Endgame ที่กัปตัน marvel บินข้าม ดาวอีกดวงหนึ่งไปอีกดวงหนึ่งเพื่อไปหาธานอสก็คงจะไม่มีแบบนั้นนะนะ จากข่าวที่หลุดออกมา และถ้ามันเป็นความจริงผมว่าก็คงไม่แปลก เหมือนคุณดูหนังเรื่องเบดอะแต่มันกลายเป็นหนังเรื่องปรัชญาคุยกันทั้งเรื่องอะเพราะถ้าเกิดว่าใครเคยตามข่าวเกี่ยวกับเบดก่อนหน้านี้นะครับ ที่เขากำลังจะ reboot ใหม่เนี่ย มีบทเกี่ยวกับตัวภาพยนตร์หลุดออกมาว่าเบดทั้งเรื่องจะมีฉากต่อสู้ไม่ถึงห้านาที และถามจริง ภาพวะเนี่ย ห้านาที หนังเบดที่มีฉากต่อสู้ไม่ถึงห้านาที โอ้โห ผมว่าไปตามนักแสดงคนเก่ากลับมา แล้วก็ไปตามผู้กำกับคนเก่ากลับมาเถอะครับ ถ้ามันจะทำขนาดนั้นนะนะ แถมไอ้บทที่หลุดออกมาของหนังเบดเนี่ย ก็ยังมีการเปรยๆไว้ประมาณว่าเบดอาจจะตายในหนังภาคนั้นเลย แล้วก็โยนให้แบบลูกสาวของเบด อันนี้ไม่รู้จริงหรือเปล่านะ ไม่ถ้าเกิดจริงๆนี่คือแบบ โอ้โห สุดยอดเลยยำโคตรๆอ่ะ ประเด็นที่สาม อันเนี้ย ผมบอกไว้ก่อนว่าผมไม่ได้ว่าไม่โอเคกับตัวนักแสดงกัปตัน marvel มิส marvel แล้วก็โมนิก้านะ คือผมเฉยๆ แต่จากข่าวลือที่ปล่อยออกมาเนี่ยเขาบอกว่าเหล่าชายแท้ทางฝั่งตะวันตกเนี่ย มีประเด็นดราม่ากับนักแสดงอย่างกัปตัน marvel มานับตั้งแต่ภาคแรกแล้ว ไม่ว่าจะเป็นประเด็นที่บอกว่าเธอนั้นยิง เธอนั้นไม่มีความสามารถแต่เอ๊ะ คนที่แสดงเป็นกัปตัน marvel เนี่ย แกเคยชนะรางวัลออสการ์เลยนะ ของหนังเรื่อง Room อันนี้ผมไม่มั่นใจเหมือนกันนะว่าถูกไหม แต่จำได้ว่ามันชื่อ Room หนังที่เธอแสดงแล้วก็ชนะรางวัลออสการ์นะ แต่ก็นั่นแหละ คือพอมานั่งฟัง บอกยิง ฝีมือไม่ถึง ก็ไม่น่าใช่นะ เพราะตอนภาคแรกถึงบทมันจะห่วยยังไงก็เถอะ มันดูไม่ค่อยสนุกมากยังไง แต่ผมว่าการแสดงออกของเธอเนี่ย มันแจ่มนะ ยิ่งไอ้ฉากโชว์พลังในภาคแรกช่วงท้ายเนี่ย มันทำให้ดูหน้าหมั่นไส้ด้วย คือเข้าถึงบทบาทประมาณนั้นแหละ โดยประเด็นเรื่องชายแท้เนี่ยพวกเขาก็ออกมาให้ข้อมูลในเชิงไกลๆประมาณว่าแบบ อ่าจริงๆแล้วพวกเขาก็ไม่ได้ชอบนักแสดงคนนี้สักเท่าไหร่ หรือมีคนวิเคราะห์มาว่าเหล่าชายแท้พวกเนี้ยมองว่านักแสดงกัปตัน marvel เนี่ยเป็นพวกหญิงแกร่ง เลยทำให้เหล่าชายแท้ที่มีความยึดถือในเชิงประมาณว่าผู้หญิงต้องอ่อนแอกว่าผู้ชายเนี่ย ไม่ชอบ อันนี้ก็คือที่เขาปล่อยข่าวออกมานะเลยทำให้มีการ โผล่ดราม่าประจำซึ่งถ้าเกิดว่าใครลองไปหาข้อมูลตามเพจหนังเนี่ยก็จะเห็นดราม่าอยู่บ่อยๆนะครับในเรื่องของกัปตัน marvel แล้วก็ เหล่าชายแท้ทั้งหลายที่ออกมาด่าเธอประมาณนี้ส่วนประเด็นสุดท้ายเนี่ยที่ผมจะพูดถึงพอนึกออกแค่นี้นะครับถ้ามันมีมากกว่านี้ก็คอมเมนต์ไว้แล้วกัน จากที่เคยอ่านเนี่ยนับตั้งแต่ตอนเกิดดราม่าในภาคแรกนะครับเขาบอกว่าตัวนักแสดงกัปตัน marvel เนี่ย เธอไม่มี แรงดึงดูดทางเพศเลย มีการลงรายละเอียดเรื่องสัดส่วนต่างๆนะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องหน้าอกเรื่องหน้าตาเรื่องบั้นท้ายนู่นนี่นั่นอะไรแบบนี้ซึ่งผมก็มองว่ามันก็ไม่ได้เกี่ยวอะไรขนาดนั้นนะคนที่ออกมาโจมตีก็บอกว่าเธอดูไม่เซ็กซี่เลยดูใน comic ดิเธอเซ็กซี่มากชุดรัดรูปแต่พอในหนังเธอไม่มีแรงดึงดูดเลยผม ผมก็รู้สึกเฉยๆนะเพราะผมไปนั่งดูกัปตัน marvel เนี่ยผมอยากเห็นเธอต่อยดวงดาวหรือแบบโชว์ฉากบูบูมากกว่าไอ้อะไรเซ็กซี่ที่เขาพูดกันมา แบบนั้นซะอีกเออก็งงเหมือนกันเขาโฟกัสผิดจุดกันหรือเปล่าถึงขั้นเคยมีมีมออกมาแซวเล่นๆนะครับประมาณว่าดูตูดแห่งอเมริกาสิและดูตูดของกัปตัน marvel ดิตูดแห่งกัปตันอเมริกาเนี่ยแม่ง งอนสวย งดงามมากกว่าผู้หญิงซะอีกโอ้ อันนี้ยังพอเข้าใจได้ว่ามันเป็นแซวไงแต่ไอ้พวกที่บอกว่าเธอไม่มีแรงดึงดูดทางเพศเนี่ยอืมก็ ว้าว สุดยอดก็เนี่ยแหละครับผมประมาณนี้สำหรับประเด็นของกัปตัน marvel ที่ ผมไปอ่านมาแล้วเขาบอกว่าส่อแววจะเจ๊งอะนะซึ่งจะเจ๊งหรือเปล่าก็ไม่รู้เหมือนกันแต่ผมขอบอกไว้ก่อนเลยว่าถ้าหนังเข้าผมคงไม่ไปดูในโรงครับเพราะผมจะรอดูใน Disney Plus เพราะช่วงนี้ผมผิดหวังกับ เอ็ม ซี ยู มากคุณรู้ไหมผมคาดหวังกับ Secret Invasion Invasion Inverter อะไรทั้งหลายเนี่ยมากเพราะอะไรรู้ปะ คือแม่งตอนแรกที่มันเปิดมามันเอามาเรียฮิวเว้ยมาฆ่าตายผมนึกว่าจะได้ดูหนังแบบแนวนักสืบแนวแบบเข้มข้นดราม่าไอ้เชี่ยเอ้ยดักเชี่ยอะไรเนี่ยซีรีส์อะไรของมึง เอ็ม ซี ยู ทำอะไรกับซีรีส์ที่กูรักไอ้ดิดดี้แกก็นั่นแหละครับสุดท้ายก็ต้องตามดูเพราะไม่อย่างนั้นเวลาหนังใหม่ออกมามันจะคุยกับเพื่อนไม่รู้เรื่อง เอาจริงนะนับตั้งแต่จบเป็นเกมมาเนี่ยผมผมยอมรับว่าผมดูทุกเรื่องแหละ แต่ไอ้ที่ชอบจริงๆเรียงเรียงกันได้นะก็มีการเดียนสามเนี่ยชอบที่สุดครับรองลงมาก็เป็น Eternal รองลงมาก็เป็น Moon Knight กัปตัน อ่า ไม่ใช่กัปตันไอ้ Falcon กับ Winter Soldier WandaVision อะไรวะ ที่ชอบหมดแล้วมั้งเนี่ย อ๋อ สไปเดอร์แมน สไปเดอร์แมน No Way Home เออ อันนี้ชอบ แต่เอาจริงๆ พอมานั่งคิดดูมันก็ไม่มีอะไรให้จดจำจริงๆนะ ไอ้ No Way Home เนี่ย นอกจากฉากเปิดตัวโทบี้กับแอนแอนดูแอนดิวแอนดาวโอ้ ช่างแม่งเหอะเอาเป็นว่าตามนั้นแหละนะครับผม ใครคิดเห็นอย่างไรก็คอมเมนต์มาแล้วกันนะครับ เดี๋ยวไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้า บ๊ายบาย